อยากลองกิน อันนี้เป็นนมชมพูนะจ๊ะอู้พอไหมลูก สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกแล้วค่ะ ก็ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์กับเพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ค่ะ มือนี่สิพาพี่พาน้องมากิน
ฮวาเช
อ่า มากับน้องจานะคะจ๊ะจ๋าชาแนลค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
มาก่อนอื่น เอาเลยลูก หยิบมาเลยลูก เขาบอกว่าเป็นของหวานเกาหลีนะคะทุกคน นี่
จักแม่นไผเอาพากิน
เออ อันนี้จะเป็นของหวานที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสนะคะ
เห็นใน TikTok ว่าเป็นตาแซ่บเนาะป้า
เอ อ อันนี้เบียร์เห็นพี่กี้กับน้องแพทกินเนาะ ก็เลยอยากลองกิน อันนี้เป็นนมชมพูนะจ๊ะอู้พอไหมลูกอุ้ยน่ากินมากเลยหอม ชิม อืม เอาน้ำแข็ง น้ำแข็งลงก่อน มา นี่น้ำแข็งลง ว้าว พอไหม
พอแหละมันเย็นเย็นเบิดเลย
โอ้ นี่หมดเลย <laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเราลองชิมแบบนมชมพูก่อนดีไหมลูก มา ช้อนมาลูก
ตวง
มาจ้าทุกคนวู้ยเย็นๆเลยอะทุกคน ลอง ลองเลยลูกองุ่นนะคะ มีองุ่นอ่าไร้เม็ดนะคะองุ่นม่วง แล้วก็ไซมัดคัดเหรอ แมนบอแล้วก็บักแตงโมนะพี่พี่น้องจ๋าอืม
อร่อย นมแซ่บ
อืม เขาบอกว่าต้องใส่สไปซ์ด้วย มา เรามาลองใส่สไปซ์อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
ป้าลงสะบ่เขาบ่ได้ให้เรา
เออ ลงกระเยาพี่น้องจ๋าใส่ลงไปเลย
เสียงซู่ซ่ามาก
ว้าว อีกวะ อ่ะ
คนๆเนาะ
มาเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องจ๋า อุ๊ย
อุ้ยน่ากิน
น่ากินมากเลยอ่ะทุกคน นี่ มีแตงโมนะคะ มีแตงโมนะคะทุกคน ผลไม้ที่เราชอบเนาะ อ่ะ จัดเลยลูก
มีจินตหรา แตงโม <laughs> หมาเฮ็ดหนังสัตว์
เป็นไหน <laughs> เป็นไหนจ๊ะ
แซ่บ
<laughs> มันจะเป็นแนวนี้ เขาเห็นที่สูตรอยู่บ่ เนอะ
<laughs> ตามลิตรแล้วก็ถือ ตามลิตรแล้วก็ถือ
เอาลองไหมเบิ้ง ลองไหมลองไหมลองไหมเผื่อมัน เผื่อมัน เป็นแนวอะไรลูก พี่น้องเดี๋ยว เอาไหมจ้ะ เขา เฮ็ดพิสูจน์หรือเปล่าลูก
ตามเขาใส่ผิดปริมาณหรือเปล่าป่ะ
ก็ไม่นะสไปซ์ก็ใส่แค่ครึ่งขวด นมชมพูก็เกือบหมดขวดนะลูก เอาไหมเอาไหมพี่น้องเอาไหมเอาไหม เอาไหม
ชิมแตงโมบ้างอาจจะ
เอาแตงโมเนาะ มันแตงโมมันจะทำให้มี เขาบอกว่าต้องมีแตงโมถึงจะถึงจะใช่นะทุกคนลองดูเนาะ
เขาอาจจะกินกับแตงโมอะไรหรือเปล่า ใช้กับแตงโมนะเขา <laughs> วิแสบอยู่ป่ะ
พี่น้อง อย่าหาเห็ดเด้อ อย่าหาเห็ดพี่น้อง อย่าหาทำแต่ถ้าใครอยากลองทำก็ลองดู เนาะ ถ้าบ่มีรสชาติของผลไม้นี่ ตายไปเลย ตายไปเลยจ้ะ หืม
มันเป็นปลาแหลมปลาแหลมเนาะปะ
เป็นยังไงบอกมาเถอะ หืม ว่า อืม เอาลองอีกสักคำมึง เผื่อมันผิดพลาด
อืมว่าเชื่อวันนี้ว่าคิดผ่านแล้วแหละ
มันจะแบบ ทุกคน ถ้าสมมติว่า ถ้า กินแต่นมชมพูโอเค
อร่อย
เนาะจ้าเนาะ ถ้ากินแต่นมชมพูแสบอยู่พี่น้อง
สไปอาจจะเฮ็ดให้มันซ่าขึ้น มั้ง
มันเสียรสชาตินะป้าว่าสไปซ์ทำให้เสียรสชาติมากเลย อืม ถ้าบ่อื้อหือ แปลว่าบ่อร่อย <laughs> แม่นบ่ลูก อืม กินแต่ผลไม้ดีกว่า อร่อยกว่าเยอะ เนาะ เนาะ อู้นึกนึกว่าจะว้าวแบบ นึกว่าจะแบบ ว้าวอ่ะ
เห็นคนกินบักหลายหนึ่ง
อืม ผมเพิ่งกินหลายแห้ง ปีโป้มีปีโป้ด้วยนะทุกคน
อืมถ้าอยากกินปีโป้เลยอ่ะ
อ่ะ กินดูลูก ปีโป้ทุกคน อืมปีปีโป้อร่อย
อืม
ปีโป้แซ่บ ดึงดึงดึงปีโป้อร่อย อืม เด็กเกาหลีเป็นไงล่ะ เด็กเกาหลี
อุตส่าห์ใส่แว่นแบบเกาหลีเกาหลี
เกาหลีเกาใจอ่ะ เพิ่นว่าป้า น้องจ๋าอยากกินของหวาน เกาหลีแหมเพิ่นว่า สู้ของหวานเฮาได้อยู่บ่ล่ะลูกน้องจ๋าเห็นเขากินเป็นตาแซ่บว่าซั่น
ครั้งแรก
พี่น้อง บักองุ่นนี่ซื้อมาพวงละสองร้อย สองร้อยใครอยู่หาซื้อสตรอเบอรี่บ่ได้ ถ้าบักสตรอเบอรี่มานี่ อีกสองร้อย
สี่ร้อย
เออ เห็นตั้งแต่ป้าย สองร้อยกล่องน้อยๆนะ เออ กี่ลูกนะห้าลูกห้าลูกสองร้อยสตรอเบอรี่ใครอยู่มันเบิด ก็เลยบ่ได้ซื้อมา อืม เยอะ บักองุ่นเนี่ย ไร้เม็ดเนี่ย เจ็ดสิบบาท เนี่ย พี่น้องจ๋า อืม เนี่ย ใส่มัดคัดเนียงเนี่ย เจ็ดสิบบาทก็แซ่บ สองร้อยพี่น้อง เอาร้านอยากกินจัดไปเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะลูก เกาหลี สมใจบ่
เกาหลี
อืม อืม ถ้าบ่เห็นของอื้อหือนี่ แพ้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  แพ้แพ้ เอา <laughs> เอากินปีโป้ ปีโป้อร่อยสุด
เสียเสียดาย
หนูว่าอร่อยอืมเสียดายเนาะ คือ ทุกคนน้ำมันน้ำมันไม่อร่อยเนาะ น้ำมันไม่อร่อยแล้ว เราก็เลยต้องกินผลไม้นะคะ เพราะผลไม้แพง สไปซ์กับนมชมพูมันไม่แพงนะคะ ทุกคนไม่เป็นไร <laughs> เราจะไม่ทิ้งเด็ดขาด ถ้าใครอยากกิน ลองซื้อมาทำกินดูเนาะลูกเนาะ อืม เห็นไหม ลองซื้อมาทำกินดูนะคะ แล้ว อร่อยไม่อร่อยใครเคยกินก็คอมเมนต์กันนะ
บางบางคนเขาก็
เออบางคนเขาก็อร่อยเนาะ
เอ่อแซ่บ
แซ่บของเขา แต่บ่ถือปากเฮา <laughs> อืม
แต่สำหรับน้องจ๋ามันก็กินได้ แล้วก็ถ้าให้เฮ็ดกินดีกว่าก็บ่
ให้กินอีกเอาไหม
อืม
กับบักทับทิมกรอบอันไหนแซ่บกว่ากัน
เอาทิมกรอบ
น่ะสิบบาท
กับสองร้อยเอ้ยกับสี่ร้อยเลยแหละ
สี่ร้อย <laughs> รวมเลยกับปีร้อยนี่บักแตงโมพร้อม อืม อืม ไม่ว่ากันค่ะ เนี่ยไม่เคยกินอะไรก็ลองนะคะ อร่อยก็กินต่อ ไม่อร่อยก็ ก็ก็นั่นแหละค่ะก็ได้ลองเนาะ อืมใช่ไหมลูก
จ้ะ
เวลาคนถามก็จะได้แบบฉันกินมาแล้วนะอืม ฉันกินแล้วฉันเคยกินแล้ว อืมถ้าเขาชวนกินอีกก็บอกว่า
ไม่เป็นไร
<laughs> อืม ไม่เอากินอย่างอื่นดีกว่า ไม่ถูกปากเราอาจจะถูกปากคนอื่นแต่ไม่ถูกปากเรา เหมือน อาหารอีสาน บางอย่างเนาะลูกเนาะ เหมือน ลาบนี้เนาะอืม หรือ อะไรที่แบบ หลายๆอย่างของอีสานคนอื่นไม่กินแต่เรากินเนาะ เออเพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายพากินถ้าถูกปากเราเราก็กินถ้าบ่ถูกปากเฮาเฮาก็บ่กินจ้าพี่น้อง อืมอืม อ๋อ
ผลไม้
จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องคะ โอเคปะ
โอเค
<laughs> อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรลูก
ฮาวาแช
สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้องคะ ของหวานเกาหลีนะคะฮาวาแช เอามากินให้พี่น้องเบิ่งแล้วเด้อค่ะ ด้วยความที่เห็นเขากินแล้วน่าอร่อยแล้วเราก็อยากลองกินเนาะทุกคนเนาะ ก็เอ้ยน่ากินสีสันแบบมันสวยงามอ่ะมันน่ากินก็เอามากินให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ผู้ใดอยากลองเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋าอาจจะถูกใจก็ได้เนาะบ่ว่ากัน ค่ะสำหรับคลิปนี้เบียร์กับน้องจ๋าก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ